เพื่อนๆทานข้าวกันไป ทานข้าวกันหรือยัง ถ้ายังไม่ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะเด้อ มาได้นะคะว่างๆก็มาทานกับกัญญาได้นะจ๊ะเด้อความสวยงามนะคะ ของอาหารของกัญญานะจ๊ะเด้อ ทุกครั้งกัญญาจะทานพริกและจะเด้อทานอะไรเผ็ดๆกัญญาต้องทานนมก่อนนะจ๊ะเด้อ เพื่อเคลือบกระเพาะ วันนี้เพื่ออะไรท่าน อือหือ อร่อยมากๆ กัญญาขอทานพริก แซ่บมากๆเลยอะ อาหารค่ะรสเด็ดฝีมือใครฝีมือกัญญาเองนะจ๊ะเด้อทำตามใจสั่นนะคะ แล้วก็ไม่มีใครจะเด้อเนี่ยก็จะทานแล้วนะคะมัวแต่เว้าอยู่นั่นแหละเธอก็ไม่ทานสักทีนะจ๊ะกัญญาจ้า กำลังจะทานนะจ๊ะเด้อทานนะคะเพื่อนๆจ้าแซ่บ อืม คำแรกก็รู้ได้ ว่ารสชาติ ให้มือเลย พริกสวยไหมคะอืม อืม อืม ใครก็ไม่รู้นะคะทำอาหารอร่อยมากๆ ถูกใจนะคะถูกใจมากๆถูกใจกัญญาแล้วจะเริ่ม ทำเอง ทำเองแซ่บเอง ให้มือเลย พริกสวยไหมคะอืม อืม อืม ทานเองอร่อยเองแซ่บเองทำเองโอ้ยจะเบาๆอย่างดอกเว้ยเนาะหมายความว่าอร่อยมากๆนะจ๊ะเว้ย โอ้ย แว่นตาก็จะหลุดค่ะจมูกไม่มี ผักผัก แตงค่ะ อร่อยสอนเพื่อนอร่อย อือหือ นี่ค่ะ ลูกโดดอีกแล้ว ลูกโดดค่ะเพื่อนๆสักคำบอก อือหือ ใส่ที่อะไรจะหลุดทุกทีไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมจมูกหายไปไหนไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เราจะไปตามหาจมูก <laughs> น้องกัญญาแช่ตู้เย็นไว้ลืม
สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ อีกแล้วนะคะค่ะ กัญญาก็กำลังจะทานอาหารรอบเย็นนะคะเพื่อนๆจ้าวันนี้กัญญามีอะไรเอ่ยนะคะ มีอะหยังเนาะมีอะหยังมาทานมาเบิงเลยนะจ๊ะเด้อ วันนี้ก็มียำ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยำ
ผักผัก แตงค่ะ ราบรื่นทุกๆเรื่องทุกๆอย่างขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะนะคะนะคะ ใครทำเหมือนกัญญาและกัญญาก็ทำไม่เหมือนไผ่คือกันนะจ๊ะเด้อ แซ่บค่ะยังไม่ได้ชิมนะคะก็แซ่บเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเด้อจะซิมแล้วนะคะ ทานเองอร่อยเองแซ่บเองทำเองโอ้ยจะเบาๆอย่างดอกเว้ยเนาะหมายความว่าอร่อยมากๆนะจ๊ะเว้ย อร่อยค่ะอร่อย อือหือ นี่ค่ะ โอ้ย เผ็ดจะเผ็ด โอ้ย นมกัญญาไม่ได้นำมาทานเลยนมกัญญา ผักผัก แตงค่ะ เดี๋ยวทานเผ็ดก่อนแล้วไปทานอ่ะนมตามที่หลังนะจ๊ะเด้อ มาเป็น อือหือ เลย อ่ะกัญญาก็บ้านๆง่ายๆนะคะไม่ไม่มีอะไรเลยจ้ะเด้อก็จะเด้อเนี่ยก็จะทานแล้วนะคะมัวแต่เว้าอยู่นั่นแหละเธอก็ไม่ทานสักทีนะจ๊ะกัญญาจ้า กำลังจะทานนะจ๊ะเด้อทานนะคะเพื่อนๆจ้าแซ่บรับรื่นทุกๆเรื่องทุกๆอย่างขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะนะคะนะคะ นมกัญญาแช่ตู้เย็นไว้ลืม โอ้ย แว่นตาก็จะหลุดค่ะจมูกไม่มี ความสวยงามนะคะ ของ อาหารของกัญญาเด้อจ้ะเด้อ ให้มือเลย พริกสวยไหมคะอืม อืม อืมความสวยงามนะคะ ของ อาหารของกัญญาเด้อจ้ะเด้อจะเด้อเนี่ยก็จะทานแล้วนะคะมัวแต่เว้าอยู่นั่นแหละเธอก็ไม่ทานสักทีนะจ๊ะกัญญาจ้า กำลังจะทานนะจ๊ะเด้อทานนะคะเพื่อนๆจ้าแซ่บ อืม คำแรกก็รู้ได้ ว่ารสชาติ
สีน่ารับประทานหรือเปล่าสีสันอาหารของกัญญาการแต่งจานสวยไหมคะใช้แตงไปสองลูกค่ะเต็มๆเลยนะจ๊ะ
ป
สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆอีกแล้วนะคะค่ะกัญญาก็กำลังจะทานอาหารรอบเย็นนะคะเพื่อนๆจ้า วันนี้กัญญา
โอ้ย แว่นตาก็จะหลุดค่ะจมูกไม่มี
ผัดแหนมนะจะดื้อผัดแหนมใส่ไข่นะคะเพื่อนๆเห็นบอเห็นบอ น่ารับประทานให้ดูไกลๆไปเลยนะจ๊ะเด้อว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ
ว่าเพื่อนๆทานข้าวกันไปทานข้าวกันหรือยัง ถ้ายังไม่ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะเด้อ มาได้นะคะว่างๆก็มาทานกับกัญญาได้นะจ๊ะเด้อ
ผัดแหนมนะจ๊ะเด้อผัดแหนมใส่ไข่นะคะเพื่อนๆเห็นบอเห็นบอ น่ารับประทานให้ดูไกลๆไปเลยนะจ๊ะเด้อว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ
ว่ากัญญาผัดแหนม ใส่ไข่แล้วก็ใส่ผักที่ตัวเองมีเท่าเท่าที่มีอยู่ที่บ้านนะจ๊ะเด้อในตู้เย็นมีอะไรก็ใส่ไปเลย <laughs> ดูดู ไข่ก็ไม่รู้นะคะทำอาหารอร่อยมากๆ ถูกใจนะคะถูกใจมากๆถูกใจกัญญาแล้วจะเด้อ ทำเอง ทำเองแซ่บเอง อือหือ อร่อยมากๆ กัญญาขอทานพริก อืม คำแรกก็รู้ได้ ว่ารสชาติ ทุกครั้งกัญญาจะทานพริกและจะเดินทานอะไรเผ็ดๆกัญญาต้องทานนมก่อนนะจะเด้อ เพื่อเคลือบกระเพาะ วันนี้บ่ได้ทาน
แซ่บ อย่าบอกผู้ใดนะจ๊ะเด้อกัญญาไม่บอกใครว่าอร่อยนะคะ อยู่ที่ใจนะจ๊ะเด้อ ไม่รู้ตอนนี้ว่าอะไรไปแล้วเด้อ
นมกัญญาแช่ตู้เย็นไว้ลืมใส่ที่อะไรจะหลุดทุกทีไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมจมูกหายไปไหนไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เราจะไปตามหาจมูก
ความสวยงามนะคะ ของ อาหารของกัญญาเด้อจ้ะเด้อ
แซ่บมากๆเห็นสีหน้าหรือยังคะเพื่อนๆสีหน้าอาหารกัญญา โอ้ย
สีน่ารับประทานหรือเปล่าสีสันอาหารของกัญญาการแต่งจานสวยไหมคะใช้แตงไปสองลูกค่ะเต็มๆเลยเด้อจ้ะเด้อ
เดี๋ยวทานเผ็ดก่อนแล้วไปทานอ่ะนมตามที่หลังนะจ๊ะเด้อ อือหือ
จะเด้อเนี่ยก็จะทานแล้วนะคะมัวแต่เว้าอยู่นั่นแหละเธอก็ไม่ทานสักทีนะจ๊ะกัญญาจ้ากำลังจะทานนะจ๊ะเด้อทานนะคะเพื่อนๆจ้าแซ่บจะเด้อเนี่ยก็จะทานแล้วนะคะมัวแต่เว้าอยู่นั่นแหละเธอก็ไม่ทานสักทีนะจ๊ะกัญญาจ้ากำลังจะทานนะจ๊ะเด้อทานนะคะเพื่อนๆจ้าแซ่บความสวยงามนะคะ ของ อาหารของกัญญานะจ๊ะเด้อ
ทานเองอร่อยเองแซ่บเองทำเองโอ้ยจะเบาๆอย่างดอกเว้ยเนาะหมายความว่าอร่อยมากๆนะจ๊ะเว้ย ผักผัก แตงค่ะ
เพื่อนๆทานข้าวกันไปทานข้าวกันหรือยัง ถ้ายังไม่ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะเด้อ มาได้นะคะว่างๆก็มาทานกับกัญญาได้นะจ๊ะเด้อ
อืม อร่อยจริงๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยค่ะเพื่อน ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปกัญญาวันนี้ขอบคุณมากๆกัญญาขอส่งกำลังใจกลับให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะขอบคุณมากๆ แซ่บๆมากๆถูกใจกัญญาเขาเนี่ยอร่อยจริงๆ ต้นหอมค่ะเพื่อนอืม
ไข่ก็ไม่รู้นะคะทำอาหารอร่อยมากๆถูกใจนะคะถูกใจมากๆถูกใจกัญญาแล้วจะเริ่ม ทำเอง ทำเองแซ่บเอง
โอ้ย เผ็ดจะเผ็ด โอ้ย นมกัญญาไม่ได้นำมาทานเลยนมกัญญา ผักผัก แตงค่ะ
ความสวยงามนะคะ ของ อาหารของกัญญาได้จะเด้อสีน่ารับประทานหรือเปล่าสีสันอาหารของกัญญาการแต่งจานสวยไหมคะใช้แต่ง